สวัสดีครับ มาพบกับสามก๊ก Parallel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาเล่า เรื่องที่ว่า ทำไม เทพเจ้ากวนอูถึงหน้าแดงแล้วก็ไม่กินเต้าหู้นะครับ คือก่อนที่กวนอูเนี่ยจะกลายมาเป็นเทพเจ้าก็อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าท่านก็ เป็นแม่ทัพของฝ่ายจกก๊กนะครับ เป็นน้องรอง ร่วมสาบานกับพระเจ้าเล่าปี่นะครับ ซึ่งเป็นฮ่องเต้ ของทางฝ่ายจกก๊กนะครับ ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงทราบดีอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ทราบเนี่ยลองคอมเมนต์ดูนะครับผมอาจจะ ทำอีกตอนหนึ่งให้ เอาไว้ในช่องนี้นะครับ อันนี้เรามาถึงเรื่องของที่ว่าทำไม เทพเจ้ากวนอูเนี่ยถึงหน้าแดงแล้วก็ไม่กินเต้าหู้นะครับ ในสามก๊ก Parallel เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นการเล่าเรื่องของเรื่องจริงจากประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องแต่งในนิยาย แต่ใน episode นี้นะครับในตอนนี้เนี่ย มันยังมีอะไรที่นอกเหนือจากเรื่องจริง แล้วก็ เรื่องแต่งในนิยายในวรรณกรรมของคุณหลอก้วนจงด้วยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ตำนานสามก๊กนะครับ หรือว่านิทานชาวบ้านของสามก๊กก็แล้วกัน เป็นนิทานพื้นบ้านที่ฟังเอาสนุกสนุกนะครับ แต่อย่างว่านะครับ จากเรื่องจริงกลายมาเป็นวรรณกรรม จากวรรณกรรมกลายมาเป็นเรื่องเล่าสนุกสนาน แล้วก็ย้อนกลับไปเป็นเรื่องจริงนะครับ คือทุกวันนี้ กวนอูถูกยกย่องให้เป็นเทพเจ้า แล้วก็ศาลเจ้าหรือว่ารูปภาพทั้งหลาย หรือว่ารูปปั้นของท่านเนี่ย ก็จะเห็นใบหน้าสีแดงนะครับ แล้วก็ขนาบไปด้วยจิวฉองกับกวนเป๋ง ซึ่งที่มาของสองคนนี้เนี่ย ท่านก็ลองกลับไปฟังสามก๊กฉบับคนขายชาตินะครับ ตอนที่กวนอูหนีโจโฉนะครับ กลับไปหาเล่าปี่ ก็มาพบกับสองคนนี้นะครับ เอาครับ เรากลับมาถึงเรื่องที่ทำไม กวนอูจึงมีหน้าแดงนะครับ คือในนิทานพื้นบ้านของคนจีนเนี่ย เขาก็เล่าว่า กวนอูเนี่ย เป็นคนมณฑลซานซีนะครับ แล้วก็ ครั้งหนึ่งเนี่ย สมัยที่เป็นวัยรุ่นเลือดร้อนเนี่ย คือแกเป็นคนที่รักความเป็นธรรมนะครับ อันนี้เป็นบุคลิกลักษณะเฉพาะตัว แล้วก็เกลียดชังการที่คนอ่อนแอเนี่ยถูกข่มเหงรังแก ด้วยวัยรุ่นเลือดร้อนนั่นเองก็เลยถึงขั้นกับ ทำร้ายคนชั่วจนเสียชีวิต จากนั้นเนี่ยแกก็หนีอาญาแผ่นดินเข้าไปหลบ ที่ป่าพุทรานะครับ คือในภาษาจีนเขาบอกว่าคนจีนเรียกว่าป่าแต่ความจริงก็ควรจะเป็นสวนหรือเป็นไร่ไร่พุทรามากกว่า ก็ผู้เฒ่าที่ดูแลป่าหรือไร่พุทราเนี่ย ก็เอ็นดูนะฮะเอ็นดูกวนอูก็เลยเสนองานให้ เป็นคนเฝ้าแล้วก็ดูแลรักษาป่าพุทรานั้น นี้ไร่พุทราเนี่ยพอถึงฤดูกาลมันก็จะออกออกลูกออกมาลูกกระดกเหลือเกินนะครับ ลูกพุทราเนี่ย ที่เมืองจีนยุคนั้นก็คือคือพุทรามันก็สีแดงนะครับ สีแดงแล้วก็ตัวผลมันสีแดง แล้วก็ พอมันเยอะมันดกมากๆเนี่ยมันก็ตกเกลื่อนเต็ม ไร่ไปหมดเลย ลูกมันก็ไอ้ลูกที่ตกร่วงลงมามันก็เน่านะครับ เกิดเป็นน้ำก็ไหล ลงไปสู่ลำธารในแม่น้ำนั่นด้วยก็เลยทำให้ลำธารก็สีแดงแจ๋ไปด้วย ทีนี้ กวนอูเนี่ยแกก็อยู่ไร่พุทราครับ เฝ้าสวนพุทราอยู่นั่นแหละวันๆแกก็ ก็ต้องกินพุทรานะครับคือขายพุทราไปด้วยกินพุทราไปด้วย น้ำพุทรามันก็เป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับที่มันไหลลงไปที่ลำธารมันก็เป็นสีแดงแกก็อาบน้ำในลำธารนั้น นานไปนานไปกินผลพุทราสีแดงเข้าไปมากๆนะครับ อาบน้ำในลำธารสีแดงเข้าไปมากๆในที่สุดหน้าแกก็เลยเป็นสีแดงดั่งลูกพุทราสุก เคยได้ยินคำไทยที่บอกไหมฮะว่าหน้าแดงระเรื่อนพุทราเลย ก็ประมาณนั้นนะครับ เข้าทำนองที่ฝรั่งเขาบอกว่า you are what you eat นั่นแหละครับ คือ eat พุทราเข้าไปเยอะๆก็เลยหน้าก็เลยแดงไปเลยนะครับ ส่วนอีกเกร็ดนึงเนี่ยที่บอกว่า ทำไมแกชอบทำตาหลีแล้วก็ มองแบบเมินๆปลือตามองเหมือนพญาหงส์ ในนิทานเนี่ยเขาก็เล่าอย่างตลกนะครับว่า ตอนที่แกนอนเฝ้าพุทราอยู่ใต้ต้นพุทราทุกวันเนี่ย เพื่อจะป้องกันคนมาขโมยเนี่ย ตาแกก็จะเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ หลีหลีปลือปลือเป็นอย่างนี้อยู่นานนะครับนานเป็นปีเลย ตากวนอูก็เลยแบบหลีปลืออยู่ใต้กระจุกขนคิ้วหนาๆมองดูแล้วก็เหมือนกับตาของพญาหงส์ ด้วยประการฉะนี้ครับ ส่วนเรื่องทำไมกวนอูไม่กินเต้าหู้ นี่ก็เป็นนิทานพื้นบ้านอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาเล่า กันสนุกสนานนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนที่แกหนีอัญญาแผ่นดินอีกเหมือนกันนั่นแหละ แกก็ไปอาศัยอยู่กับคนทำเต้าหู้นะครับ ก็ช่วยเขาเป็นลูกมือนะครับทำน้ำเต้าหู้ขายไปวันๆวันหนึ่งก็มีพ่อค้าขายน้ำตาลมาเห็นกวนอูขายเต้าหู้ ก็มาแกล้งกล่าวแบบเสียดสีว่า ขายเต้าหู้นี่มันต้มตุ๋นคนซื้อชัดๆเลย ดูสิในเต้าหู้มีแต่น้ำทั้งนั้น กวนอูมองดู น้ำเต้าหู้ตัวเองนะครับก็เขียนว่าในน้ำเต้าหู้ก็เป็นน้ำทั้งนั้นจริงๆด้วย แต่ว่าแกก็เป็นคนรักความเป็นธรรมนะครับ แล้วก็รู้สึกอับอายที่หน้าแกก็เลยแดงนะครับ หน้าแกแดงตลอด แกก็เลยไม่ยอมแพ้ครับ แกก็เลยเถียงกลับไปว่า เจ้าขายน้ำตาลเนี่ย คนเขาก็เอาไปละลายน้ำเสียก่อนถึงจะกินได้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ จะมาด่าว่าข้าฝ่ายเดียวไม่ได้หรอก พ่อค้าน้ำตาลก็เลยกลับตอบกลับไปว่า น้ำในของสองสิ่งนี้มันไม่เหมือนกันนะ น้ำในเต้าหู้ของเจ้าเนี่ยมันหลอกลวง แต่น้ำละลายน้ำตาของข้าเนี่ยมันของจริง เอ้าอย่างนี้มันหาเรื่องกันชัดๆนี่หว่า กวนอูบอก พ่อค้าน้ำตาลก็ลอยหน้าลอยตาอธิบายต่อไปนะครับว่า ก็น้ำตาลเนี่ยมันก็เป็นของจริง น้ำหวานเมื่อตอนที่มันเป็นน้ำเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเคี่ยวจนแห้งมันก็กลับกลายเป็นก้อนน้ำตาลอีก แล้วก็เอามาละลายน้ำกลายเป็นน้ำหวานได้อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนกลับไปกลับมากี่รอบเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะ แต่เต้าหู้ของเจ้าเนี่ย เอาถั่วมาบดละลายน้ำ เติมน้ำปูนใสเข้าไปก็เป็นก้อนเป็นเป็นเต้าหู้นะครับ แต่แต่ไอ้เต้าหู้ที่ว่าเนี่ยพอเอากลับไปแยก เป็นถั่วอีกก็ไม่ได้ละ มันก็เละๆอย่างนั้นนะครับ เต้าหู้ของเจ้าเนี่ยมันของมายานะครับ ไม่จริงแท้แน่นอนเหมือนน้ำตาลของข้าเลย เออเจอมุกนี้เข้าไปกวนอูก็แบบเถียงไม่ออกครับ ด้วยความเหมือนเดิมครับ เป็นคนเที่ยงธรรมเป็นลูกผู้ชายตัวจริงครับ เถียงไม่ได้ก็เลยตัดสินใจเลิกแล้ว ไม่ขายแล้วเต้าหู้ ไม่ทำละ สงสัยจะหลอกลวงประชาชนอย่างที่เขาว่า ตั้งแต่นั้นมาแกก็เลยเลิกกินเต้าหู้เลยครับ เป็นไงครับ ตลกดีไหม make sense หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่เป็นว่าด้วยความเป็นจริงในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเราเราบางคนนะฮะ คนเชื้อสายจีนหรือคนที่นับถือเทพเจ้ากวนอูเนี่ย อย่าลืมนะครับ อย่าเอาเต้าหู้ไปถวายท่านก็แล้วกัน โอเคครับ เรื่องเล่านิทานชาวบ้านของวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ